นี่นี่พาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้านเออเบิร์นธารานะคะ หมู่บ้านนี้อยู่บนถนนทุ่งครุค่ะ สามารถตัดขึ้นวงแหวนได้ โอเค แล้วนี่จะพาไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไง นี่คือโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แถมแอร์ฟรีหนึ่งตัวขนาด สองพัน บี ที ยู
อย่าไปแตะเขานะ
ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะคะ แถมฮูดให้ด้วยนะคะ เดินขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ห้องนั่งเล่น หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ แล้วจะมีระเบียงที่สามารถเดินออกไป ตรงนี้เจ้าของทำที่กั้นนกไว้ให้แล้วด้วยนะคะ นี่เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ แถมแอร์ให้หนึ่งตัว ห้องนอนนี้ข้อดีคือจะมีห้องน้ำส่วนตัวที่สามารถเปิดเข้าไปได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่คือห้องน้ำภายใน แยกโซนเปียกและโซนแห้งแล้ว ห้องนอนที่สามนะคะ เจ้าของเดิมทำเป็นห้องพักค่ะ แต่ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนเล็กได้เลยนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะมีทั้งห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ของต่างๆเดี๋ยวจะมูฟออกให้นะคะ ห้องน้ำแยกเป็นทั้งโซนเปียกและโซนแห้ง แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกันนะคะ นี่พามาดูห้องนอนสุดท้ายนะคะ เป็นห้องนอนที่สาม Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนนี้แบ่งเป็นสัดส่วนเลยค่ะ สามารถทำเป็นโซน Walk-in Closet ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระเบียงภายนอกสามารถยื่นออกไปชมวิวที่เป็นสระบัว ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีห้องน้ำในตัว